เพื่อนครับ โอ้ เดี๋ยว power supply นะครับ พอดีเพื่อน ซ่อมปรินเตอร์นี่ก็เลยบอกว่า มันพังแล้วปรินเตอร์เปิดไม่ติดนะครับ ก็เลยเอา power supply เครื่องปรินเตอร์มาให้ผมซ่อมนะครับ ก็เป็นไม่รู้รุ่นนะครับ ก็มาอย่างนี้แหละ ในการซ่อมก็อันดับแรกก็มองโดยสายตาครับ มีอะไรไหมมีอะไรดำ ดำ ดำไหมนะ ไม่ใช่ดำแบบสีดำของอุปกรณ์นะ มองดูแล้วก็รู้สึกว่า ใสสวยงาม ทีนี้ ก่อนที่ทำการเสียบปลั๊กก็ลองวัดดูหน่อย มีค่าความต้านทานไหมที่ปลั๊กก็ได้นะครับ ถ้ามาแบบนี้นะ วัดดูหน่อยนะ มีค่าความต้านทานอะไรหรือไม่อย่างไร ก็มีอยู่นะ มีอยู่นะ ถ้ามีแบบนี้ก็แสดงว่าฟิวก็ไม่ได้ขาดนะ มอสเฟตพังไหมล่ะ ฟิวไม่ขาดนะ นี่คือฟิวนะ มันมีค่าความต้านทานนะ ฟิวไม่ขาดแน่ๆนะดู MOSFET หน่อย MOSFET ก็วัดตรงไหนอ่ะ MOSFET ก็ไม่ต้องมาวัดตรง MOSFET นี่ก็ได้ วัดตรง C นี่ก็ได้นะ อ่า วัดตรง C ก็ได้ ขึ้นข้างหนึ่งอยู่นะ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างอยู่ อ้าว MOSFET ก็ไม่ได้ช็อตนี่ เป็นไร ลองเสียบปลั๊กดูนะครับ หาอะไรมาลองๆหน่อยนะ เวลาเราจะเสียบปลั๊กนี่ก็หาอะไรมาลองๆหน่อย เพราะพื้นผิวนี่ก็ ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยไว้วางใจนะ อุปกรณ์ที่เป็นฉนวนนะ ในที่นี้ก็ถุงพลาสติกที่เขาใส่มานี่แหละ ดูหน่อย ทีนี้ก็ลองวัดไฟออกตรง C นี่นะ ขั้วบวกอยู่นี่ขั้วลบอยู่นี่ มีไฟไหม ก็ตั้งมิเตอร์สักห้าสิบนะ ตั้งมิเตอร์ ดี ซี ห้าสิบ มันจะมีไฟออกหรือไม่อย่างไรเสียบปลั๊ก ตอนเสียบปลั๊กสายตามองดูแผ่นวงจร สายหูก็ฟัง มันอาจจะมีเสียงระเบิดเบิดตึง เลาะป๊อแปะ ในที่นี้ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยไม่จีรีเลย สายตาก็มองก็ไม่มีควัน ลองวัดที่ C หน่อย โอ้มีไฟออกเฉยอยู่ ไฟออกได้เฉยเลยเพื่อนเอ้ย ใช้มิเตอร์ที่เป็นมิเตอร์ ตัวเลขแบบนี้เนี่ยเพื่อที่จะมาวัดดูแรงดันไฟ แรงดันไฟออกได้ สี่สิบสอง โวลต์ครับ นั่นก็หมายความว่า switching power supply ที่เพื่อนผมเอามาซ่อมตัวนี้เนี่ย มันไม่ได้เสียละสิ มันไม่ได้เสียนะพูดถึง นั่นก็หมายถึงอะไรล่ะครับ หมายถึง ความยุ่งยากของเพื่อนผมที่มันจะต้องเกิดขึ้นแล้วครับ มันจะเกิดขึ้นอะไรครับ วิเคราะห์สดิบดีเลยว่าปรินเตอร์ไฟไม่เข้าเนี่ยเอา power supply มาซ่อมพอดี power supply ไม่เสียนะ ก็คงจะต้องไปค้นหาจุดเสียต่อไปนะเพื่อนเอ๋ย เนี่ยครับ ผลของการไม่วัดไฟมาเนี่ยแบบนี้ ยามเก่าอะไรดี ติดไหมเนี่ย เอาแล้วมันจะเสียจริงอ่ะ เฮ้ยแล้วมันจะเสียจริงวะนะ เดี๋ยวนะถ้ามันโหลดกระแสไม่ติดมันก็เสียอยู่นะ โอ้ยมันติดอยู่ ติดอยู่นะครับ <laughs> ไฟไม่เข้าส่วนมากมันก็เป็นที่ power supply ไงนะครับ แต่ว่าตัวนี้ปกติดีนะครับ ไฟออกได้ สี่สิบสอง โวลต์อยู่นะครับ เพื่อนๆครับ ผมก็มีงานประเภทแบบนี้ด้วยนะครับ ในกรณีที่เครื่องไม่เสียก็นำมาซ่อมนะครับ มีนะครับ มีไปหมดนะครับ เอ้ยขัดไหล ไม่เสียนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็คงจะต้องเอา ส่งคืนนะครับ ส่งคืน ดูการพันสายไฟนะ จะพันหรือไม่พันก็แล้วแต่นะครับ นี่พันสายไฟนะดู <laughs> ส่งคืนให้เพื่อนนะครับ นะครับ เพื่อนก็จะต้องปวดหัวต่อไปนะ ส่วนมาก power supply เสียซ่อม power supply มันก็จบไง ตัวนี้ไฟไม่เข้าปุ๊บถอดมาเลยเหรอเว้ย ไหนสร้างผิด ตัวนี้ไม่จบนะครับ <laughs> เพื่อนผมที่ซ่อม power supply ก็คงจะต้องไปหาจุดเสียต่อไป เป็นอย่างนั้น ส่งคืนเพื่อนนะครับ เฮ้ย ปวดหัวปวดโต ต้องมากันแล้ว อ่ะ นะครับ เดี๋ยวลองอันใหม่ต่อไปครับ ซ่อมอะไรต่อละทีนี้ โอ้ย งานเยอะแยะเลย งานไลฟ์พอได้เนี่ย นะครับ จบวิดีโอไว้ครับ ไม่เสียก็มาซ่อมครับ คลิปนี้